คุณนี่จับมือกันนี้ใช่ไหมอันนี้คือด้านนี้เลยจับงี้ปุ๊บพอสามสองหนึ่งเอาเอาจมูกแตะกันเฉยหลับตายิ้มอ่าน้องตัวจมูกแตะกันอันนี้ซ้อมก่อนนะเออแล้วถ่ายช็อตแรกเสร็จปั๊บแล้วก็ไปทำรูปหัวใจตรงนู้นใช้มือขวาโอเคสุดนู้นเลยเอาจมูกแตะกันอีกรอบหนึ่งคราวนี้ผมก็จะถ่ายเหมือนกันแต่ผมจะถ่ายแค่รูปหัวใจสองมือคราวนี้รูปที่สามจับมือกันข้างเดียวเอาแก้มชนกันหลับตายิ้มหลับตายิ้มแล้วก็เชิดหน้าหาแดดหลับตาแล้วผมก็ยิงเสยขึ้นโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสั่งสั่งใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ว่าคือให้มันจำได้นิดนึงก่อนก็ดีไปลุยมาตามมาข้างหน้าผมเลยโอเคจับมือกันจับมือกันสองมือจับกันเอาจมูกแตะกันเลยเข้ากันนะครับว่าสวยมากเข้ากันเข้ากันสามสองหนึ่งเข้าไปก่อนนะสามสองหนึ่ง ทั้งคู่เอาแก้มชนกันก่อนแล้วหลับตาหลับตาเชิดหน้าขึ้นหลับตาโอเคหลับตายิ้มหลับตายิ้มสวยมากสามสองหนึ่งหนึ่งสามสองหนึ่ง น้ำตาลใช้มือขวาจิ้มจมูกเซนโดหน่อยแล้วหันหน้ามองหน้ากันมองหน้ากันมองหน้ากันสวยมากเข้าไปก่อนนะสามสองหนึ่งหนึ่งสามสองหนึ่ง คราวนี้ทั้งคู่เอาหลังชนกันอีกรอบหนึ่งหลังชนกันคราวนี้จับมือกันจับมือกันสองมือเลยหันหน้ามองกันเหมือนพยายามหันหน้ามองกันทั้งคู่เลยเออเนี่ยสวยมากเข้าไปก่อนสามสองหนึ่งหนึ่งสามสองหนึ่งอดทนนิดนึงนะสามสองหนึ่ง คราวนี้เซนโดกับน้ำตาลจับมือกันอย่างนี้สองมืออีกรอบหนึ่งเอาเอาจมูกชนกันแตะกันเลยโอเคหลับตานะหลับตานะสวยมากเข้าไปก่อนนะสามสองหนึ่งหนึ่งสามสองคราวนี้ลืมตามองตากันได้ไหมมองตากันอีกรอบหนึ่งเข้าไปก่อนนะครับสามสองหนึ่งอีกรอบหนึ่งอ่ะทำรูปหัวใจโอเคแล้วยืดไปสุดๆเลยแล้วจมูกแตะกันผมจะถ่ายรูปหัวใจนะจมูกแตะกันโอเคสวยมากเข้าไปก่อนนะสามสองหนึ่งหนึ่งสามสองหนึ่งสวยมากอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งสวยสามสองหนึ่งโอเค เข้ารูปก่อน